เชื่อไหมครับว่านี่คือ Mouse ในงบแบบไม่ถึง ห้าร้อย บาทเท่านั้นนะครับ ถูกต้องครับทุกคนฟังไม่ผิดครับไม่ถึง ห้าร้อย บาทจริงๆนะครับ นี่คือ Mouse จากแบรนด์ Onikuma โดยตัวนี้นะครับเป็น Mouse gaming แบบมีสายนะครับที่มีความไวและแม่นยำนะครับตอบโจทย์สาย gaming แน่นอนนะครับมีไฟ อาร์ จี บี สวยด้วยนะครับสวยแบบทะลุ Mouse ขึ้นมาเลยนะครับทะลุแบบทะลุจริงๆเลยนะครับแล้วก็ตัวนี้ยังสามารถปรับ ดี พี ไอ ได้สูงสุดถึง หนึ่งหมื่นสองพันแปดร้อย ดี พี ไอ ด้วยนะครับแล้วก็ยังสามารถปรับแต่งตัวโปรแกรม Macro ได้อีกด้วยนะ เป็นยังไงกันบ้างครับ อันนี้เป็นเพียงแค่บางส่วนเท่านั้น ใครที่กำลังมองหา Mouse gaming ในงบที่ต่ำกว่า ห้าร้อย บาทนะครับ ต้องห้ามพลาด Onikuma TOUMEI ตัวนี้เลยนะครับ สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วนะครับกับกรรมกรไอทีรีวิวนะครับและวันนี้นะครับผมก็อยู่กับสินค้าจากทางแบรนด์ Onikuma คนดีคนเดิมอีกแล้วนะครับโดยที่อยู่ในมือผมนี้นะครับก็คือ Onikuma TOUMEI นะครับเป็น Mouse gaming แบบใช้สายนะครับผมบอกได้เลยนะครับว่าเป็น Mouse อีกตัวหนึ่งเลยนะครับในงบแบบต่ำกว่า ห้าร้อย ที่น่าสนใจมากๆนะครับเพราะเท่าที่ผมได้ดูสเปคนะมันดูเกินค่าตัวไปมากๆเลยนะครับทั้งเรื่องไฟ อาร์ จี บี ที่เป็นแบบสวยทะลุตัว Mouse ขึ้นมาเลยนี่ตามนี้เลยนะครับสวยทะลุตัว Mouse ขึ้นมาแน่นอนนะครับแล้วก็ยังสามารถปรับ ดี พี ไอ ได้เยอะด้วยนะครับที่สำคัญนะครับปรับแต่งตัวโปรแกรม Macro ได้ด้วยนะมันจะมีโปรแกรมมาให้เราสามารถปรับแต่งได้ด้วยนะครับส่วนเรื่องสเปคและรายละเอียดต่างๆนะครับไว้เดี๋ยวเรามาแกะกล่องรีวิวกันดีกว่านะครับแต่ก็อย่างเช่นเคยเลยก่อนที่เราจะไปแกะกล่องรีวิวเจ้าตัวนี้นะครับเรามาดูกันที่ภายนอกของตัวกล่องกันก่อนนะครับว่าเขามีอะไรที่น่าสนใจกันบ้างเรามาเริ่มกันที่ด้านหน้าของตัวกล่องกันก่อนเลยแล้วกันนะครับ ในส่วนของด้านหน้านะก็อย่างที่เห็นเลยนะครับซีลตัวกล่องไปอย่างดีเลยนะครับด้านบนมุมซ้ายนะครับจะเป็นโลโก้ของทางแบรนด์ Onikuma นะครับโดยตัวนี้มีชื่อรุ่นว่า Toumei นะครับหากผมอ่านผิดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับเป็น Full อาร์ จี บี Gaming Mouse นะครับก็คือเป็น Mouse Gaming ที่มีไฟ อาร์ จี บี นั่นเองนะครับส่วนตัวไฟ อาร์ จี บี ตัวนี้เป็นแบบ Chroma นะครับไว้เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าเป็นยังไงนะครับแล้วก็ตัวนี้เป็น Optical Sensor นะครับรองรับการปรับ ดี พี ไอ ได้สูงสุดถึง หนึ่งหมื่นสองพันแปดร้อย ดี พี ไอ เลยนะครับออกแบบมาตามหลัก Ergonomic นะครับแล้วก็ตัวนี้นะครับรองรับการปรับแต่งผ่านตัวโปรแกรม Macro ด้วยนะครับไว้เดี๋ยวเราไปลองใช้งานตัวโปรแกรมกันนะครับผมจะเริ่มตั้งแต่การดาวน์โหลดติดตั้งแล้วก็ใช้งานเลยนะครับแล้วก็ Mouse ตัวนี้นะครับมีประกันยาวๆมาให้ถึง สอง ปีเต็มจากทาง Soulstone เลยนะครับด้านบนก็ไม่มีอะไรนะครับเป็นหูแบบนี้นะครับด้านล่างไม่มีอะไรเช่นกันนะครับจะมีแค่ตัวโลโก้ของทางแบรนด์ Onikuma ด้านข้างก็เช่นกันนะครับ แค่นี้เลยนะครับ ส่วนด้านหลังนะครับ ก็จะเป็นสเปคและฟีเจอร์ต่างๆ ของตัวนี้เลยนะครับ ทั้งตัว Chroma Transparent Light นะครับ ก็คือตัวแสงไฟที่เป็นแบบ chroma นะครับ แบบโปร่งแสงนะครับ อันนี้เป็นจุดเด่นของตัวนี้เลยนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าเป็นยังไงนะครับ แล้วก็ตัว scroll เนี่ยจะเป็นแบบ Dual Mode นะครับ แล้วก็ตัว Mouse นะครับจะถูกออกแบบมาตามหลัก Ergonomic นะครับ ก็คือตามหลักสรีรศาสตร์นั่นเองนะครับ ใช้งานนานๆไม่ปวดมือแน่นอนนะครับ แล้วก็ตัวนี้สามารถปรับ ดี พี ไอ ได้ หก ระดับเลยนะครับ ตั้งแต่ หนึ่งพันสองร้อย ดี พี ไอ จนถึง หนึ่งหมื่นสองพันแปดร้อย ดี พี ไอ เลยนะครับก็เดี๋ยวเรามาลองปรับกันดูนะครับ ว่าปรับได้ยังไงบ้างนะครับ ปรับได้แบบไหนลึกแค่ไหนนะครับ ส่วนด้านล่างนะครับก็จะเป็นสเปคเลยนะครับ ตัว interface นะครับจะเป็น ยู เอส บี cable นะครับยาว หนึ่งจุดห้า เมตรนะครับ ส่วน Lighting Color นะครับเป็น สิบหกจุดแปด ล้านสี Transparent Light นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าเป็นยังไงนะครับ แล้วก็การปรับ ดี พี ไอ นะครับมีตั้งแต่ หนึ่งพันสองร้อย ดี พี ไอ สองพันสี่ร้อย ดี พี ไอ สามพันสองร้อย ดี พี ไอ สี่พันแปดร้อย ดี พี ไอ เจ็ดพันสองร้อย ดี พี ไอ นะครับ แล้วก็ หนึ่งหมื่นสองพันแปดร้อย ดี พี ไอ นะครับ สามารถปรับได้ หก ระดับนะครับ ตัว Lighting Effect นะครับ ปรับได้ สิบสี่ โหมดนะครับ แล้วก็ตัวสวิตช์เนี่ยรองรับการกดถึง ห้าสิบ ล้านครั้งนะครับ ส่วน Polling Rate นะครับจะอยู่ที่ หนึ่งพัน เฮิรตซ์นะครับ แล้วก็ด้านล่างนะครับจะเป็นขนาดแล้วก็น้ำหนักนะครับ ตัวนี้น้ำหนักจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ด กรัมเท่านั้นนะครับ ส่วนทางฝั่งนี้นะครับก็คือคีย์ทั้ง เจ็ด คีย์นะครับเขาก็จะบอกให้หมดเลยนะครับ ในส่วนสเปคและฟีเจอร์ต่างๆก็แค่นี้เลยนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มแกะกล่องกันเลยดีกว่านะครับแกะง่ายๆแบบนี้เลยนะครับ ดูด้านในกันนะครับ นี่ก็จะมีกล่องอีกหนึ่งกล่องนะครับ ในนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับ ส่วนกล่องนี้นะครับ ด้านหน้าก็จะมีการสกรีนโอนิคุมะนะครับ Open ตรงนี้นะครับ เมื่อกี้ผมเห็นแวบๆนะครับ เหมือนจะเป็นคู่มือนะ ก่อนที่เราจะไปดูที่ตัว Mouse นะครับ ผมขอดูที่ภายในกล่องก่อนนะครับ ว่าเขามีอะไรบ้างนะครับ ก็มีแค่นี้นะครับ ก็มีแค่ตัว user manual นะครับ Mouse แบบใช้สายครับ Toumei นะครับ รหัสรุ่นก็จะเป็น ซี ดับเบิลยู เก้าสองสอง นะครับ เวลาเราจะหาตัว driver นะครับ เราก็สามารถ search แบบนี้ได้เลยนะครับ ดูด้านในนะครับ ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ เห็นไหมเป็นภาษาอังกฤษนะครับ มีคำอธิบายนะครับ ทั้ง เจ็ด คีย์นะครับ บอกไว้อย่างครบเลยนะครับ สามารถใช้งานได้ตั้งแต่ Windows เก้าสิบแปด ขึ้นไปเลยนะครับ Mac โอ เอส ก็ใช้งานได้นะครับ บอกไว้อย่างละเอียดเลยนะครับ แล้วก็เวลาเราจะดาวน์โหลดตัว Driver นะครับ ก็ไปสามารถไปดาวน์โหลดได้ที่ Onikuma Gaming เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะมาลองดาวน์โหลดให้ทุกคนได้ดูนะครับ แค่นี้นะครับ ในส่วนของตัว User Manual นะครับ ต่อที่ตัว Mouse นะครับ นี่ตัว Mouse นะครับ เป็น Mouse แบบมีสายนะครับ เห็นไหม นี่ดูกันที่สายก่อนนะครับ อันนี้จะเป็นสายถักนะครับ ค่อนข้างดูแข็งแรงเลยนะครับ แล้วก็พอร์ตจะเป็นพอร์ต ยู เอส บี นะครับ อันนี้ยาว หนึ่งจุดห้า เมตรนะครับ อย่างที่บอกไปนะครับ แล้วก็ตัวเมาส์เนี่ยหากสังเกตนะครับ เห็นไหม ไม่ได้เล็กเลยนะครับ มันก็ใหญ่พอสมควรเลยนะครับ เท่ากับขนาดมือผมเลยเห็นไหม เทียบกันดูนะครับ อยู่ด้านบนนะครับ จะเป็นแบบลื่นๆนะ ผมว่าเวลาจับเนี่ยจะสบายมือมากนะครับ แล้วก็ด้านล่างนะครับสังเกตดีๆนะ จะมีโลโก้โอนิคุมะอยู่นะครับ จะเป็นแบบสีเทาๆนะครับ ผิวมันจะเป็นแบบเหมือนจะขุ่นๆนะ ส่วนสีตัวเมาส์ตรงนี้เนี่ยจะเป็นแบบสีขาวคลีนๆนะครับ จะเป็นแบบด้านๆนะ ผมว่าพลาสติกเหมือนจะเป็นคนละแบบกันนะครับ ด้านข้างกับด้านบนตรงนี้ มันให้ feeling การสัมผัสเนี่ยต่างกันมากๆเลย อันนี้ไม่ได้เป็นแบบเงาๆนะครับ แต่ตรงนี้นะครับเห็นไหม จะเป็นแบบเงาๆนะ ค่อนข้างดูดีเลยนะครับ ส่วนด้านหลังนะครับ ก็จะมีตัว feet อยู่สี่จุดนะครับ แล้วก็โลโก้ Onikuma Gaming นะครับ มีชื่อรุ่นนะครับ Toumei นะครับ เป็น Full อาร์ จี บี Gaming Mouse นะครับ สถานที่ผลิตนะครับ Made in China นะครับ ค่อนข้างดูดีเลยนะครับ ผมว่าดูแข็งแรงมากด้วยนะครับ ไม่กองแก๊งเลยครับ อันนี้ราคาแบบไม่ถึงห้าร้อยนะ ผมว่าดูดีเลยนะครับ เวลาจับนะครับ ให้ดูนะ จับได้พอดีมือเลยนะ แล้วก็ปุ่มไปหน้ากับถอยหลังนะครับ จะอยู่กับพอดีนิ้วมากๆนะครับ เวลาเราใช้งานเนี่ย ผมให้ดูแบบนี้ เวลามันจะกดมันจะกดยาก แต่ว่าถ้าหากเวลาเราใช้งานกับบนโต๊ะเนี่ย มันจะง่ายขึ้นนะครับนะ เดี๋ยวผมให้ลองฟังเสียงคลิกของเมาส์ตัวนี้ดูนะครับ ว่าเสียงเป็นยังไงนะครับ ก็ประมาณนี้ละกันนะครับ ในส่วนของเสียงคลิกนะ เดี๋ยวเรามาลองเสียบใช้งานกันดูนะครับ ผมว่าตัวนี้ใช้งานง่ายไม่ซับซ้อนเลยนะครับ เรามาลองเสียบใช้งานกันดูนะครับ ง่ายๆเลยนะครับ อันนี้ผมว่าใช้งานได้ง่ายๆแบบไม่ซับซ้อนอะไรเลยนะครับ เราแค่เสียบสายนะครับ ใช้งานได้เลยนะครับ นี่เมื่อเสียบนะครับเห็นไหมรูปแบบไฟนะครับเห็นไหมมันก็จะเปลี่ยนสีไปเรื่อยๆเลยนะครับเห็นไหมอันนี้อาจจะเห็นตัวแสงไฟ อาร์ จี บี ได้ไม่ชัดนะครับ เพราะว่าผมถ่ายในเวลากลางวันนะครับ อันนี้ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ ไฟค่อนข้างสวยเลยนะครับ อยู่ตัวนี้นะครับ มันจะเป็นแบบขุ่นๆนะครับ พอเวลามันโดนแสงไฟ อาร์ จี บี เนี่ย มันไม่ได้แยงตาเรามากนะครับ ผมขอลองปรับตัวเอฟเฟกต์ของไฟ อาร์ จี บี ดูนะครับ ก็ง่ายๆครับ กดแค่ตรงนี้นะครับ รูปแบบของมันนะครับผมว่าสีนี้สวยเลยนะ ผมว่าถ้าเป็นเวลากลางคืนน่าจะสวยแล้วก็ชัดกว่านี้นะครับ เด่นแน่นอนนะครับ นี่ก็สามารถปรับได้แบบนี้เลยนะ กดอีกครั้งหนึ่งนะครับ ตัวนี้นะครับสามารถปรับเอฟเฟกต์ได้ทั้งหมด สิบสี่ โหมดนะครับ ก็ลองดูแล้วกันนะครับ ผมว่าค่อนข้างสวยเลยนะครับ ใครที่ชอบเมาส์ที่มีไฟ อาร์ จี บี สวยๆนะครับ ผมว่าต้องห้ามพลาดตัวนี้เลยนะครับนี่ถ้าแบบนี้อาจจะปวดหัวหน่อยนะครับ ผมชอบที่เป็นแบบนิ่งๆนะครับนี่ ถ้าผมใช้นะครับ ผมจะใช้แนวนี้นะครับ มันจะดูแบบไม่แสบตามากนะครับ แล้วก็มันจะดูแบบซอฟต์ๆด้วยนะครับ เรามาลองดูการขยับเมาส์กันดูนะครับ อันนี้เป็นระดับปกตินะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ในการปรับ ดี พี ไอ ที่เขาบอกว่าสามารถปรับได้ หก ระดับเนี่ย มันจะไวแค่ไหนนะครับ อันนี้ผมให้ดูก่อนนะครับ อันนี้ผมยังไม่รู้เลยนะครับว่าระดับไหนนะครับ เดี๋ยวเรามาลองปรับกันดูนะครับ โดยการปรับ ดี พี ไอ เนี่ย ก็สามารถปรับได้ง่ายๆนะครับ แล้วก็ ดี พี ไอ แต่ละระดับนะครับ ก็จะมีสีแทนค่าอยู่นะครับ วิธีการปรับนะครับ ก็ง่ายๆเลยครับ กดปุ่มด้านบนตัวนี้นะครับ นี่ด้านบนนี้นะครับ ด้านล่างนะครับ ก็จะเป็นการปรับเอฟเฟกต์ไฟนะครับ ด้านบนนะครับ ก็จะเป็นการปรับ ดี พี ไอ นั่นเองนะครับ อ่ะ ผมลองกดดูนะครับ นี่สีเขียวนะครับ หากเป็นสีเขียวนะครับ จะอยู่ที่ สี่พันแปดร้อย ดี พี ไอ นะครับ ลองอีกครั้งหนึ่งนะครับ สีแดงนะครับ จะอยู่ที่ เจ็ดพันสองร้อย นะครับ ก็จะไวขึ้นนะครับ และหากเป็นสีฟ้านะครับ หนึ่งหมื่นสองพันแปดร้อย ดี พี ไอ นะครับ หากใครชอบเมาส์ที่มีการปรับ ดี พี ไอ ได้แบบไม่ต้องเยอะถึง สองหมื่น นะครับ ผมว่าตัวนี้ตอบโจทย์แน่นอนนะครับ อันนี้นะครับ หนึ่งหมื่นสองพันแปดร้อย ดี พี ไอ นะครับ ก็ค่อนข้างไวเลยนะครับ อันนี้ผมขยับเมาส์นิดเดียวเองเห็นไหม ถ้าหากใครที่ดูในจอนะครับ จะเห็นในตัวจอนะครับ เมาส์เลื่อนไปได้แบบขอบจอถึงสุดขอบจอเลยนะครับ เห็นไหม ในกล้องเนี่ยตัวเมาส์ผมแทบจะไม่ค่อยขยับเลยนะ ขยับน้อยมากนะครับ ถ้าหากเป็น หนึ่งหมื่นสองพันแปดร้อย ดี พี ไอ เนี่ย ขยับนิดเดียวก็ไปแล้วนะครับ ผมว่าประมาณเนี้ยก็เยอะแล้วนะครับ อ่ะ ลองปรับอีกครั้งหนึ่งนะครับ นี่ถ้าเป็นสีเหลืองนะครับ หนึ่งพันสองร้อย ดี พี ไอ นะ เห็นไหม ช้าๆเลยนะครับ หากผมจะขยับไปที่สุดจอนะครับ ดูนะ ต้องเลื่อนเมาส์แบบเยอะๆเลยนะครับ ผมว่าใครที่กำลังตามหาเมาส์ที่มีการปรับ ดี พี ไอ ได้แบบเยอะๆเนี่ย ควรมองตัวนี้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกเลยนะครับ เพราะว่าในราคาที่แบบไม่ถึง ห้าร้อย บาทเนี่ยคุ้มมากๆนะครับ เพราะว่าการปรับ ดี พี ไอ เพื่อให้สอดคล้องกับการทำงานหรือเล่นเกมของเราเนี่ย มันสำคัญจริงๆนะครับ มันจะช่วยลดการเลื่อนเมาส์นะครับ ทำให้เวลาเราใช้งานนานๆเนี่ยจะไม่ปวดข้อมือนะครับ ผมว่ามันมีประโยชน์มากๆนะครับ เพราะฉะนั้นลองไปเลือกหากันดูนะครับสำหรับเมาส์นะครับ ตัวนี้เป็นตัวเลือกที่ดีเลยนะครับ มาที่สีน้ำเงินนะครับ อันนี้จะอยู่ที่ สองพันสี่ร้อย ดี พี ไอ นะครับ อันนี้ก็เร็วขึ้นมานิดนึงนะครับ สีม่วงนะครับ สามพันสองร้อย ดี พี ไอ นะครับ ต่อไปนะผมว่าผมจะต้องปรับมาที่ เจ็ดพันสองร้อย ดี พี ไอ แล้วนะครับ เพราะว่าผมแทบจะไม่ต้องขยับข้อมือเลยนะเห็นไหม ปรับแค่นิดหน่อยครับก็ใช้งานได้แล้วนะครับ แต่ถ้าเป็นแบบ หนึ่งหมื่นสองพันแปดร้อย ดี พี ไอ เนี่ยสำหรับผมนะ การทำงานของผมนะมันจะปวดตานะครับ แล้วก็บางครั้งนะครับเราหา cursor ไม่เจอนะครับ แต่ถ้าใครเล่นเกมแนว เอฟ พี เอส นะครับ หรือว่าแนว Shooting เนี่ยผมว่าค่อนข้างตอบโจทย์เลยนะครับ ก็ลองหามาใช้งานกันดูนะครับ เพราะว่ามันสามารถใช้งานได้ทั้ง Windows แล้วก็ macOS เลยนะครับ แล้วก็ไม่แพงด้วยนะครับ ไม่ถึง ห้าร้อย นะครับ ประมาณนี้นะครับ แต่ว่าในกล้องอาจจะเห็นสีไม่ชัดนะครับ เพราะว่าผมถ่ายในเวลากลางวันนะครับ ต้องขออภัยจริงๆ แบบนี้ดีกว่านะครับ เดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ดูนะครับ เมาส์ที่เวลาถ่ายตอนกลางคืนเนี่ยสีมันจะสวยแค่ไหนนะครับ ไปดูกันนะครับ เป็นยังไงบ้างสำหรับการปรับ ดี พี ไอ นะครับ แล้วก็การปรับเอฟเฟกต์ของไฟ อาร์ จี บี นะครับ ผมว่าค่อนข้างน่าใช้งานเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะมาลองดาวน์โหลดติดตั้งตัวโปรแกรมนะครับ แล้วก็ใช้งานตัวโปรแกรมให้ทุกคนดูนะว่าสามารถปรับแต่งอะไรได้บ้างนะครับ เริ่มแรกนะครับ เราก็เข้าไปที่ตัวเว็บไซต์ Onikuma Gaming นะครับ จากนั้นไปที่ดาวน์โหลดนะครับ คลิกเข้าไปนะครับ เข้าไปดูในส่วนของเมาส์นะครับ จำกันได้ไหมนะครับ ว่าตัวเมาส์รหัสรุ่นอะไรนะครับก็เลื่อนดูนะครับ รหัสรุ่นก็คือ ซี ดับเบิลยู เก้าสองสอง นะครับ กดดาวน์โหลดเข้าไปเลยนะครับ และเมื่อเราดาวน์โหลดเสร็จแล้วนะครับเห็นไหมมันก็จะขึ้นมาแบบนี้นะครับ เราก็เข้าไปดูนะครับ มันก็จะได้ไฟล์ตัวนี้มานะครับ เราก็ดับเบิลคลิกมันขึ้นมานะครับ จากนั้นนะครับ คลิกที่ more info นะครับ แล้วก็ run anyway นะครับ ระหว่างนั้นก็กด yes ได้เลยนะครับ next นะครับ อันนี้ก็ไม่ต้องไปปรับอะไรนะครับ กด next ได้เลยนะครับ อันนี้ผมให้มัน create ตัว shortcut ไว้ที่หน้าจอนะครับ ก็กด next นะครับ install นะครับ จากนั้นรอสักครู่นะครับ ติดตั้งไม่นานนะครับ ผมก็เลือกแบบนี้เลยนะครับ เพื่อที่จะให้รันตัวโปรแกรมขึ้นมานะครับ ต้องขออธิบายอย่างนี้ก่อนนะครับ พอดีผมเจอปัญหาในเรื่องของตัวโปรแกรม Macro นะครับ มันไม่สามารถรันได้แบบปกตินะครับ อาจจะเป็นเพราะ Windows ก็ได้นะครับ เพราะว่าผมคิดว่าตัว driver ตัวนี้มันสามารถใช้งานได้ใน Windows สิบ หรือว่า Windows ที่ต่ำกว่านะครับ แต่พอเป็น Windows สิบเอ็ด เนี่ย มันมีบั๊กนะครับทำให้ตัวโปรแกรมเนี่ยค้างนะครับ เดี๋ยวผมจะสาธิตให้ดูนะครับ โดยวิธีการนะครับ มันค่อนข้างยุ่งยากนิดนึงนะครับ อันนี้ผมขอเปิดตัวโปรแกรมขึ้นมาก่อนนะครับ ในส่วนของตัวโปรแกรมนะครับก็อย่างที่เห็นเลยนะครับ มันก็จะมีในส่วนของ Button Macro Performance แล้วก็ Backlight นะครับ ผมจะบอกอย่างนี้ก่อนนะครับว่าที่ทุกคนเห็นอยู่ตอนนี้ตัวหน้าตาของตัวโปรแกรมตัวนี้มันค้างไปแล้วนะเห็นไหมผมไม่สามารถกดได้นะครับ แต่ผมก็พยายามให้ทุกคนได้ดูนะครับ ก็คือง่ายๆเลยเดี๋ยวผมจะถอดเมาส์แล้วก็เสียบใหม่นะครับในส่วนของตัว button นะครับ ก็มันก็มีตั้งแต่คลิกซ้ายคลิกขวานะครับ แล้วก็ปุ่ม scroll นะครับ ปุ่มไปหน้านะครับ ปุ่มกลับหลังนะครับ แล้วก็ ดี พี ไอ loop นะครับ แล้วก็ แอล อี ดี loop นะครับ ในส่วนนี้อย่างที่ผมบอกไปนะว่ามันค้างไปแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นผมจะใช้วิธีที่แบบ basic มากๆนะครับ คือถอดพอร์ต ยู เอส บี แล้วก็เสียบใหม่นะครับ เพื่อที่จะอธิบายให้ทุกคนได้เห็นในส่วนของ Macro Performance แล้วก็ Backlight นะครับ อันนี้ผมจะเปิดให้ดูแบบคร่าวๆนะครับ ถอดก่อนนะครับ เห็นไหมมันก็หายไปเลยนะครับ เสียบใหม่นะครับ ผมก็เปิดโปรแกรมใหม่นะครับ ผมคิดว่าน่าจะเป็นที่ตัว Windows นะครับ ผมกดที่ Macro นะครับ เห็นไหมถ้ากดผมกดไปที่ button ก็กดไม่ได้แล้ว ค้างไปแล้วนะครับ มันก็จะมีในส่วนของการตั้งค่าต่างๆนะครับ อันนี้ผมลงลึกไม่ได้จริงๆนะครับ เพราะว่ามันค้างนะครับ อันนี้ให้ดูแค่หน้าตาของตัวโปรแกรมนะครับ ในส่วนของ performance นะครับ ก็จะเป็นการตั้งค่าในส่วนต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการปรับ ดี พี ไอ นะก็อย่างที่เห็นนะครับ เห็นไหมมีตั้งแต่ หนึ่งพันสองร้อย ดี พี ไอ สองพันสี่ร้อย ดี พี ไอ สามพันสองร้อย ดี พี ไอ สี่พันแปดร้อย ดี พี ไอ นะครับ เจ็ดพันสองร้อย ดี พี ไอ แล้วก็ หนึ่งหมื่นสองพันแปดร้อย ดี พี ไอ นะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นเราสามารถเลือกทีละอันแล้วก็กดตั้งค่าได้ตามที่เราต้องการเลยนะครับ อันนี้ก็ขออธิบายคร่าวๆนะครับ ในส่วนของ polling rate นะครับ เราก็สามารถเลือกได้นะครับว่าเราอยากได้อยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า เฮิรตซ์นะครับ หรือ หนึ่งพัน เฮิรตซ์นะครับ ก็ลองสามารถปรับกันได้นะครับ ใครที่ใช้ Windows สิบ หรือต่ำลงไปนะครับ ผมคิดว่าใช้งานได้แน่ๆนะครับ แล้วก็การ Double Click Speed นะครับก็สามารถปรับได้นะครับ Scroll Speed ก็ปรับได้เช่นกันนะครับ Mouse Sensitive ก็สามารถปรับได้เช่นกัน ปรับได้ละเอียดมากๆนะครับ ในส่วนนี้นะครับก็แค่นี้เลยนะครับ วิธีง่ายๆนะครับ ผมให้ดูได้แค่คร่าวๆจริงๆ เพราะผมไม่สามารถปรับได้เพราะตัวโปรแกรมมันค้างไปแล้ว ในส่วนของ Backlight นะครับจะให้ดูนะครับว่าสามารถเลือกได้ทั้งหมดนี่มีทั้งหมด สิบสี่ โหมดนะครับ ก็ให้ดูได้แค่นี้จริงๆนะครับ ค้างไปแล้วเห็นไหมกดอะไรไม่ได้นะครับ เอาใหม่นะครับ ในส่วนของ Backlight นะครับ ก็เมื่อกี้นะครับที่ให้ดูไปนะครับ มันก็จะมีในแต่ละโหมดนะครับ แล้วก็การปรับ speed ก็สามารถปรับได้นะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ในส่วนของ Backlight นะครับ ให้ดูได้แค่คร่าวๆจริงๆนะครับ หากเราตั้งค่าเสร็จแล้วนะครับ อย่าลืมกด Apply นะครับ ถ้าหากเราตั้งค่าจนมันแบบมั่วไปหมดแล้วนะครับ ง่ายๆก็สามารถกด Reset ได้เลยนะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับยังสามารถ Import และ Export ได้ด้วยนะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ในส่วนของการตั้งค่าตัวโปรแกรม Macro ต่างๆนะครับ แล้วก็นอกจาก Mouse ที่จะมีแบบสีขาวๆที่มีไฟแบบโปร่งแสงแบบนี้แล้วนะครับเขายังมีอีกสีหนึ่งนะครับ ก็คือสีดำนั่นเองนะครับนี่ผมให้ดูนิดนึงนะครับ เดี๋ยวผมจะแกะให้ดูนิดนึงแล้วกันนะครับ ส่วนที่เป็นสีดำนะครับ ตัว Mouse นะครับ สายก็จะเป็นสีดำเช่นกันนะครับ เห็นไหม แล้วก็ตัว Mouse ด้านบนนะครับ ผิวมันจะต่างกันนะครับ ตัวนี้นะครับจะเป็นผิวแบบมันๆวาวๆนะครับ แต่อันนี้จะเป็นแบบขุ่นๆนะครับ และผิวสัมผัสนะครับจะเป็นแบบนุ่มๆนะครับ ไม่มันนะครับ แต่ตัวสีดำนะครับ ผิวมันจะเป็นแบบนี้เลยนะเห็นไหมวาวๆนะครับ เหมือนจะเป็นสีเงินนะครับ แต่อันนี้ไม่ได้เป็นเงินนะ เป็นพลาสติกนะครับ ผมว่าสีดำก็เท่นะครับ เห็นไหม ผมลองเสียบสายให้ดูนะครับ อ่า ดูไฟนะครับ เห็นไหม นี่ดูดีเลยนะครับ ลักษณะสีนะครับ ผมว่าผมชอบสีนี้มากกว่านะครับ สีขาวตัวนี้นะครับ เพราะว่าตัวผิวสัมผัสนะครับ จะเป็นแบบขุ่นๆนะครับ การจับมันก็จะรู้สึกนุ่มมือมากกว่านะครับ แล้วก็มันสบายมือนะครับ จับมันจะดูนุ่มๆนะครับ ส่วนตัวสีดำนะครับ ผิวสัมผัสด้านบนนะครับ จะเป็นแบบวาวๆนะครับ มันๆนะ แวววับเลยนะครับ เห็นไหม ลักษณะการจับนะครับ ดูนะครับ ผิวไม่ได้เหมือนกันเลยนะครับ ส่วนด้านล่างก็เหมือนกันนะครับ ด้านข้างก็เหมือนกันนะครับ พลาสติกชนิดเดียวกันนะครับ ต่างกันแค่ ด้านบนนะครับ ไม่เหมือนกันนะครับ ก็ลองไปเลือกกันดูนะครับ ส่วนลักษณะการใช้งานต่างๆ เหมือนกันหมดเลยนะครับ ต่างกันแค่ด้านบนนะครับ ส่วนถ้าใครมองสีมันไม่ออกนะครับ เดี๋ยวผมขึ้นวิดีโอตอนที่ผมถ่ายแบบกลางคืนที่มันไม่มีไฟให้ทุกคนดูนะครับ ว่าเป็นยังไงนะครับ เป็นยังไงบ้างครับสำหรับการรีวิว Onikuma TOUMEI ตัวนี้นะครับ เท่าที่ผมได้ลองนะครับ ผมขอสรุปให้แบบนี้แล้วกันนะครับ ในเรื่องของสเปคการใช้งานนะครับ ผมว่ากำลังดีเลยนะ ทั้งในเรื่องการปรับ ดี พี ไอ ที่สามารถปรับได้ถึง หก ระดับนะครับ อันนี้ไม่ได้สูงเลยนะครับสำหรับผมนะครับ หากใช้งานในการทำงานนะครับ ผมว่า สี่พันแปดร้อย ถึง เจ็ดพันสองร้อย กำลังดีเลยนะครับ แต่ถ้าหากใครใช้เล่นเกมที่ต้องอาศัยความรวดเร็วแม่นยำขยับเมาส์ได้แบบไม่ต้องเยอะนะครับ หนึ่งหมื่นสองพันแปดร้อย นะครับ ก็เพียงพอแล้วนะครับ ต่อมานะครับในเรื่องของไฟ อาร์ จี บี นะครับ ตัวนี้นะครับเป็นแบบโปร่งแสงนะครับ ผมว่าใครที่ชอบไฟ อาร์ จี บี แบบสวยๆนะครับ สว่างๆนะครับ ตัวนี้นะครับช่วยเพิ่มลูกเล่นบนโต๊ะคอมของเราได้เลยนะครับ ไฟสวยมากๆนะครับ สวยแบบทะลุเมาส์ขึ้นมาเลยจริงๆนะครับ ส่วนในเรื่องของการปรับแต่งโปรแกรม Macro นะครับ อันนี้ผมเสียดายมากๆเลยนะครับ ทดสอบให้ได้ไม่เต็มที่นะครับ เพราะอาจจะเป็นบั๊กของตัวโปรแกรม หรือไม่ก็ตัว Windows นะครับ ผมว่าคนที่ใช้ Windows สิบ หรือ Windows สิบเอ็ด ในบางเวอร์ชันนะครับ อาจจะใช้งานโปรแกรมนี้ได้ปกติก็ได้นะครับ สุดท้ายนะครับในเรื่องของราคานะครับ อย่างที่ผมได้บอกไปเลยนะครับ ว่าตัวนี้คือเมาส์ในงบที่ต่ำกว่า ห้าร้อย บาทนะครับ เพราะตัวนี้ราคาเพียงแค่ สี่ร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นนะครับ อันนี้เป็นราคาในวันที่ผมรีวิวนะ ผมแนะนำว่าให้กดเข้าไปดูในลิงก์ที่ใต้คลิปที่ผมแปะไว้ให้ก่อนนะครับ เพราะในวันที่ทุกคนดูนะครับ อาจจะมีโปรหรือไม่ก็โค้ดส่วนลดก็ได้นะครับ จะได้ซื้อในแบบราคาที่ถูกๆเข้าไปอีกนะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับเขามีให้เลือกถึงสองสีนะครับ ก็คือสีดำและสีขาวนะครับ ในส่วนของตัวสีดำนะครับ ผิวด้านบนจะเป็นแบบเงาเงาวาวๆนะครับ หากเราปิดไฟด้วยตัวเมาส์เนี่ยมันจะเหมือนกระจกเลยนะครับ ส่วนตัวสีขาวนะครับ จะเป็นแบบสีขาวๆขุ่นๆนะครับ เวลามันโดนไฟเนี่ยมันจะเป็นแบบ soft ๆนะครับ แล้วก็ผิวสัมผัสจะเป็นแบบ soft ๆนุ่มๆมือนะครับ ชอบแบบไหนก็เลือกกันได้เลยนะครับ ยังไงก็ขอฝาก Onikuma TOUMEI ตัวนี้ไว้เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกด้วยนะครับ สุดท้ายนี้นะครับก็จะขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ช่องทางการติดตามของเพจกรรมกรไอทีด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปรีวิวสินค้าแบบจัดเต็มให้ทุกคนได้ดูกันนะครับ Enjoy